ครับสวัสดีครับช่างแว่นครับอยู่ ในยางซอยสิบหกครับ ตรงข้างๆสนามบินภูเก็ต ตรงนี้เนี่ย เขาจะมีบริการ ฉีดวัคซีนนะครับเดี๋ยวพาเดินไปดู ตรงข้างสนามบินตรงเนี้ย ปกติ เขาจะไม่ให้เข้าทางนี้นะครับเป็น ทางเข้าพนักงานแล้วก็บุคคลสำคัญนะครับ มันจะอยู่ข้างอาคารต่างประเทศ แต่ว่าจุดฉีดเนี่ยจะอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ เราเข้ามา เข้ามาตรงเนี้ยมันจะมีทางเข้านะครับตรงนี้ก็จะอาคารจะเป็นแบบเนี้ย ตรงนี้นะครับ ก็จะมีจุดฉีดแล้วก็ ถ้าเข้าไปด้านในด้านในเนี่ย <coughs> จะเป็นทางเข้าออกบุคคลสำคัญนะครับเขาจะออกเข้าออกกันทางนี้ ด้านใน เขาจะฉีดกันตรงนี้นะครับ ก็คือมีเต็นท์ของ เข้ามาจะ <coughs> ไม่ไม่ได้เข้าจุดที่เป็นด้านในโน้นนะครับแต่จะเข้าจุดตรงด้านนอกตรงนี้นะครับ ตอนนี้ยังไม่เปิด เขาจะฉีดกันในนี้นะครับ ก็จะเป็นเต็นท์ฉีดตรงนี้นะครับฉีดวัคซีน จุดฉีดที่สนามบินภูเก็ตนะครับ ตรงนี้ก็จะอยู่ตรงข้างบ้านพักสโมสรแล้วก็สหกรณ์ตรงนี้นะครับ เจ้าหน้าที่ก็เป็น เจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลถลางนะครับ จุดเข้าก็จะอยู่เข้าใกล้ๆทางโน้นนะฮะทางประตูที่มีรปภ.ตรวจอยู่ เข้าด้านนี้ ก็ประมาณนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ